ตลาดขาลงแบบนี้เราจะหาโอกาสทำเงินได้ยังไงบ้าง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือช่อง Kelly VI Coach ครับในช่วงนี้นะครับก็ตลาดหุ้นยังเป็นขาลงนะครับหลายๆคนก็เริ่มท้อถอยนะพอร์ตที่มีอยู่ก็ติดลบบ้างโน่นนี่นะครับเราจะหาโอกาสที่แบบซื้อแล้วให้มันได้ขึ้นมานะก็น่าจะยากนะครับหลายๆคนผมแนะนำว่าบางตัวนะหุ้นของเขาก็ยังคงดีอยู่นะครับธีมมันก็ยังคงโอเคนะครับพื้นฐานยังคงใช้ได้ก็แนะนำว่าให้ถัวไปนะครับแต่มันก็จะกลายเป็นแบบถัวสะเทือนใจนะ <laughs> ก็ถัวไปนะครับแล้วก็แบบ มันก็ดีขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะปรับกลับมาเป็นบวกสักทีนะครับคลิปนี้ผมก็เลยมาแชร์ให้ละกันนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ทางเลือกแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ short หุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ในบางตลาดนะครับแล้วบางโอกาสเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะต้องทำในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเองเนี่ยอยู่ใน บริษัทที่มีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีนะครับหรือว่ากลางๆนะครับแล้วราคามันลงมาโดย sentiment ของตลาดนะครับเราก็อาจจะหาโอกาสนะครับในจังหวะแบบแปลงตัวเองให้กลายเป็น trader ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางนะครับที่เราจะสามารถทำได้นะครับแต่ต้องบอกว่าในระยะยาวเนี่ยมันไม่มีบริษัทไหนที่ราคาหุ้นมันจะลงไปได้เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยู่ใน บริษัทที่มีพื้นฐานดีนะครับ ผลประกอบการดีแต่ว่ามันลงมาเพราะ sentiment เนี่ยอันนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้จังหวะนะครับในการหาเงินได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ต่อเนื่องในระยะยาวนะครับโอกาสที่2นะครับก็คืออาจจะใช้เครื่องมือที่ผมเองเนี่ยก็สอนหลายๆคนให้เทรดนะครับนั่นก็คือ option นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในตลาดต่างประเทศนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสามารถทำได้นะครับโดยใน option เนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์นะครับเอา3กลยุทธ์ง่ายๆนะครับมาใช้ในตอนช่วงตลาดขาลงนะครับ กลยุทธ์แรกนะครับง่ายที่สุดก็คือ buy put option นะครับของหุ้นตัวนั้นนะครับซึ่งถ้าเราเชื่อว่ามันจะยังลงมาด้วยปัจจัยชั่วคราวเช่นอาจจะขาดทุนในช่วงนี้อาจจะติดเรื่อง supply disruption นะครับโน่นนี่นั่นนะครับเราก็สามารถตั้งกรอบ time frame นะครับในระยะเวลาสั้นๆอาจจะ1เดือนไม่เกิน3เดือนอย่างเงี้ยนะครับซื้อ put option นะครับแล้วก็ถ้าราคามันลงมานะครับเราก็ปิด position นะครับเป็นการ take profit ไปได้เลยนะครับวิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับในด้านของ option นะครับกลยุทธ์ถัดมาเนี่ยก็คืออาจจะใช้เป็น put debit spread นะครับก็คือมีการซื้อ put option เอาไว้ขาหนึ่งนะครับแล้วก็มีการ sell put option เนี่ยเอาไว้อีกขาหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับก็ โดยที่ขาที่เราซื้อ put option ไว้นะครับจะเป็นขาที่มี strike price เนี่ยสูงกว่าขาที่เราขาย put option นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกลยุทธ์ที่จริงๆก็คือคล้ายๆกับข้อแรกแหละข้อแรกเราซื้อ put ไปอย่างเดียวตรงๆนะครับแต่บางครั้งเนี่ยใน บางกรณีนะครับหรือ option ของหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับคนที่งบน้อยเนี่ยก็อาจจะใช้วิธี put debit spread เนี่ยนะครับเป็นการลดต้นทุนของเราในการเข้าไป ซื้อ put option นะครับตรงนี้มันจะเหมือนกับ การ buy put เหมือนกันนะครับในเรื่องหนึ่งก็คือโอกาสในการทำกำไรอ่ะมันยังคงสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะครับไม่จำกัดนะตราบใดที่ราคาหุ้นมันยังลงมานะครับเรามีโอกาสที่จะทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้จะมีความซับซ้อนมากกว่าวิธีแรกขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีตรงที่มันใช้เงินน้อยกว่านะครับแล้วก็กลยุทธ์สุดท้ายนะครับอันนี้ก็สามารถใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า bear call spread นะครับหรือว่าจะเป็น call credit spread นะครับที่เป็นการ sell call option นะครับใน strike ที่ต่ำกว่าขา buy call option นะครับ ลองไปฟังดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับถ้าใครฟังไม่ทันนะก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะฮะ ก็ กลยุทธ์นี้นะครับก็เป็นกลยุทธ์สำหรับขาลงด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะต่างกันกับข้อ 2 ตรงที่ว่าการที่เราได้กำไรนะครับมัน จะถูก fix เอาไว้นะครับไม่ว่าราคาหุ้นจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับกำไรที่เราจะได้เนี่ยจะเท่ากับตอนที่เรา sell call ในครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับก็เปรียบเทียบให้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะดูตามตารางนี้นะครับกลยุทธ์ที่1เนี่ยคือการ buy put option นะครับมันมีข้อดีตรงที่ 1 มันเรียบง่ายนะครับ2กำไรมันไม่จำกัดนะครับแต่ ข้อเสียของมันก็คืออาจจะใช้เงินเยอะก็ได้นะครับซึ่งถ้ากรณีที่มันจะใช้เงินเยอะนะครับก็สามารถใช้ในกลยุทธ์ที่ 2 ก็ได้นะครับก็คือ put debit spread นะครับคือมีการ ซื้อทั้ง put option แล้วก็ขาย put option นะครับพร้อมกันใน expiration เดียวกันเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะคล้ายกับข้อแรกนะครับก็คือตรงที่กำไรเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตไปได้เรื่อยๆตราบใดที่ราคาหุ้นยังคงลงอยู่นะครับแล้วก็จะใช้เงินน้อยนะครับแต่ว่ากลยุทธ์ที่ 1 กับ2เนี่ยนะครับมันจะมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเรื่องของ time decay นะครับอันนี้เป็นข้อเสียที่ทั้ง 2 อันเนี่ยมีเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่3นั่นก็คือ bear call spread นะครับอันนี้ข้อดีของมันก็คือ 1 เราจะได้เงินก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินของเราแต่จริงๆมันจะต้องมีการกันเงินเอาไว้นะเป็นตัว leverage นะครับก็จะต้องมีกันเอาไว้ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันได้เงินมาก่อนนะครับส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันจะมีการได้กำไรเนี่ยที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามคือถ้าเทียบกันแล้วนะครับกับจำนวนเงินที่เราต้องใช้กันเอาไว้ในการลงทุนนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง 20-30% ต่อเดือนเลยทีเดียวสำหรับ Bear Call Spread นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียความรู้หนึ่งนะครับให้สำหรับใครที่ยังกำลังศึกษาอยู่ในเรื่องของการลงทุนใน option นะครับศัพท์หลายๆตัวอาจจะงงๆไม่ค่อยเข้าใจนะไม่เป็นไรก็ฝากติดตาม ช่องเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆอธิบายต่อไปนะครับใครมีคำถามอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ option นะครับสามารถส่งเข้ามาได้ใน Line @kellyvicoach ได้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอามาตอบคำถามให้เพิ่มเติมอยู่ในกลุ่มคลิปที่เป็นซีรีส์ของ option ตรงนี้นะครับก็เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ใครยังไม่เคย Subscribe นะครับก็ Subscribe ไว้และอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ option เพิ่มเติมสามารถทักมาคุยได้ใน Line ด้วยเช่นกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ